ไม่โดน ค่ะ อ้าวทำไมไม่โดนอ่ะ
เอาพยายามลูกเร็วๆ
ตังค์ไม่ลดนะ
เออพยายามเร็วๆ โอ้ มันถูกแล้วอีกหน่อยนึง อ้าวถูก เอาเริ่มถูกแล้วเริ่มถูกแล้วเร็วๆ เอาถูกเอาแล้วเลยถ้าต่อถูกอีกแล้วเร็ว
แล้วถูกใช่ไหมถูกแล้ว
เอาเร็วๆ สวัสดีครับ เอาลูกเร็วๆ เอาเร็วๆเห็นพี่เห็นพี่ก็สวัสดีครับยังลูก เออ เอาสอง เอาเลยเว้ยอีกลูกนึงเร็วๆ เร็วๆ เอาเร็วๆเร็วๆเร็วๆ จะถูกหรือเปล่า ตั้มเลย